อย
สวัสดีครับเพชรสุวรรณศิษย์อาพิบูลครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ 3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์อาพิบูลครับ
อยู่ที่
อุบลราช
อุบลที่เดิมเลยค่ายพี่หนึ่งชัยวัฒน์นะเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมั้ง
ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
88ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
49 50ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับฟิลนะ
ครับ
เคยต่อยกับฟิลไหมเนี่ย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยฟิลยัง
ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอฟิลนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดูบนเวทีครับ
ก็มาต่อยตามสไตล์ไปเนาะแก้ไขวุ้นเบอร์เดียวล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรรุ่งโรจน์ครับ
เป็นบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้น weight เท่าไหร่ครับ
102 ครับ
ก็ weight วันนี้เลยวันนี้ก็102เนาะเมื่อเช้ามา weight น้ำหนักนี้เกินหรือขาด
เกินอยู่.3ครับ
จุดสามนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะใครเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลไฟนี้
3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ40 ครั้งครับ
คนจังหวัด
เป็นจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่อง5เลยขอให้โชคดีครับ
ครับ